สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะ7 โมง เดี๋ยววันนี้เราไปดูวิถีชีวิตของพ่อค้ากันนะครับ ผันตัวจากนักแสดงนะฮะกลายมาเป็นพ่อค้า วันนี้เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราจะไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็ เข้าไปดูร้านกาแฟที่ช่วย consult ให้กับวัดศรีสุพรรณแล้วก็เดี๋ยวไปส่งกาแฟตามออเดอร์ที่ขายออนไลน์ไปนะจ๊ะ เราไปดูกันนะครับว่าวันนี้สภาพจะเป็นยังไงนะ ดูใต้ตา เขียวจ้า นี่คือคลังสมบัติของเรานะครับ อยู่ข้างในมีอีก4กล่องนะจ๊ะ เราไปดูกัน เสร็จเรียบร้อยครับ ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ เดี๋ยว อีกแล้ว สวัสดีเช้าที่สดใสครับ สดใสมากดูจากตา ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงนะครับ activity วันนี้ก็คือ เดี๋ยว พาเด็กไปแข่งบอลนะครับ แต่อันดับแรกก็คือน้ำหนักไอ้ตัวนี้ อ่ะ ออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่นี่ อยู่นี่ตอนนี้อยู่นี่ ไม่ไป เปิด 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 ไปแล้ว เนยแค่คีกับ อิ่มละ
สาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุ